น้ำเงินมีแค่8เกมนะครับเยอะกว่าน้ำเงิน10ไม้ น้ำเงินส่วนมากไหลไม่เกินไหล3กับไหล2นะครับถ้าดูจากรถแมป มานี้ขอตัดก่อนละกันมันไหลยาวเกินนะครับเสียวๆ เสียวตัด อุ๊ยไม่ตัดว่ะ โอ้โหไหลยาวจริง มันน่าตัดไปแล้วนะแบบนี้เขาเรียก มังกรโคตรยาวนะ หาเจอได้ยากจริง เอา งั้นก็ตามไปละกันนะมันหลุดมาตอนนี้10กว่าแล้วนะครับสำหรับมังกรแดง ห้องโคตรสวยเลย สำหรับห้องแบบนี้ก็อย่าไปสวนมันละกันนะครับแต่จริงๆมันไม่น่าจะยาวขนาดนี้ใครเจอก็โชคดีไปละกันนะครับ3อย่างเลยนะครับสำคัญเลยนะครับการเลือกห้องเนี่ยสำคัญและก็ การเดินบัตเจ็ตนะครับแล้วก็ลักษณะนี้ก็เป็นลักษณะของมังกรนะมันมองง่าย แต่ห้องอื่นๆก็มีพวก3ตัด3เกอร์อะไรจำพวกนี้นะครับก็ว่ากันไป โอ้ตัดเฉยเลยตอนตัดไม่ตัด ดีจริง เดี๋ยวดูว่ามันหลุดมา3หรือเปล่านะครับ เอาใส่ไปเลย 3,000 น้ำเงินนะครับ เผื่อมันหลุดมา วิสวยหน้า5 5มาแล้วหน้า8มันดึงลง8หลัง6แต้มนะครับเรียบร้อย ไหล2มานะครับทีนี้ก็ ดูดิว่าไหล3หรือเปล่า จาก3เกอร์ตอนนี้มันก็ให้มาที่น้ำเงินนะ แต่กลัวโดนหลอกเหลือเกินนะขอสวนไปแดงก่อนละกัน มันมีแดงไหล2น้ำเงินไหล3นะครับแล้วก็น้ำเงินไหล2แล้วก็มังกรมาเลยเอ้ยสวยดิแบบนี้บล็อก9เนี่ยเจอหลอกของจริงนะครับ หลายๆคนเข้าใจนะว่ามันจะหลุดมาชน3นะแบบนี้โดนหลอกค่อนข้างที่จะบ่อยพอสมควรเหมือนกัน
ไม่มี
ตัดน้ำเงินไหมเกมนี้ ดูก่อน อ่ะก็ไปอีกสักเกมแล้วกันนะครับก็ถือว่ามาค่อนข้างที่จะสวย